จะมาเล่นอีกแล้วแล้ว เกม Mobile Legends ตรงนี้เกม Mobile Legends นะคะวันนี้จะมาเล่นกัน อัดเราบอกหรือยังเดี๋ยวก็จะอัดแบบเดิมค่ะแล้วค่อยอัดพรุ่งนี้เลย อืมคือพี่ไม่ได้ขอไว้จากช่องเขาด้วย อืมเห็นมี skin เขาเนี่ยอัปเดตมาคืออันนี้หลายคนไม่รู้จักเกมนี้นะคือเป็นเกมการการต่อสู้มาเนี่ย พาไปดูตัวละครสองตัวละครใหม่โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ คือตัวนี้ของตัวนี้ ในนั้นอ่ะ ทุกคนไม่มีคนครองได้เลย แต่วันนี้เราจะมาเล่น มาเยอะๆเกมนี้ อุ้ยอุ้ย คือเขาเนี่ยปรับเกมใหม่ทั้งหมดเลย คือตอนแรกที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็ว่าทำไมตัวเล่นไม่ได้คือเขากำลังอัปเดตอยู่นี่เองก็ว่าทำไมเราเด้งมันก็เด้งออกไปเลย เนี่ยคือหน้าปก อีกคนนึง คือเราจะมาสอนวิธีเล่นนะคะคือ จะมาสอนเล่นตัวละครที่ว่ามันก็เก่งมากๆเลย มาสอนให้เล่นตัวละครหนึ่ง ถ้าอยากเล่นตัวละครนี้นะคะสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวสอนเล่นตัวละครต่างๆ อืมสวยขึ้นสวยขึ้นเยอะ วันนี้จะมาสอนเล่นตัวละครไลล่าตัวนี้ คือที่เล่นเนี่ยมันก็เล่นเก่ง แบบ เราจะมาสอนเล่นตัวละครนี้กัน
Do you want to make friends with Nana?
แต่ใครยังไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมอะไร เป็นเกมสไตล์ต่อสู้คือง่ายคือเนี่ยเราต้องพังป้อมของอีกฝ่ายนึงแล้วก็ต้องรออีกฝ่ายนึงมาโจมตีเราด้วยประมาณนี้ คือ skin มันก็มีเยอะอยู่เลยนะตัวละครของแต่ละตัวมันก็มีเยอะด้วย นี่ไง อ่านี่คือเวลา ว่าเมื่อไหร่จะได้ไปเล่น เป็นใครกันหมดอ่ะ ให้เดาน่าจะมีใครสู้ตัวละครนี้ได้อ่ะ โอ้มันก็เก่งกันหมดสักทีมนะเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะสู้เขาได้ไหม เริ่มแล้วเริ่มไม่มั่นใจแล้วความมั่นใจเริ่มหาย อนาคตหน้าเราอาจจะไลฟ์แบบอาจจะ live stream เกมได้ในอนาคตหน้าหรือเปล่า รอเป็นปีแล้วยังไม่ได้เล่น เราก็ยังไม่ได้เล่นสักทีหนึ่ง โอ้โหใส่ คือใครอยากหาตัวละครเก่งๆประมาณนี้คือ คือแนะนำ เล่นตัวละครไลล่านะคะประมาณนั้นคือมันเก่ง เรามาอยู่ตรงหน้าจอกันแล้วเพราะฉะนั้นอ่ากดตรงนี้ มันมีกระดานนี้มันกับดักกระต่าย อืม ที่เราไม่ขยับกันเลยอะ โอ้เขาไม่ขยับกันเลยอะ เออ นี่ไงคือ เออ คือวิธีเรียกคือแบบ ตัวละครนี้ด้วยความเก่งของมันคือแบบมันก็แบบอาจจะโดนหยิบมาเล่นน้อยๆความเลือดที่มันลดมันลดยากมาก เขาไม่ตีกันแล้ววะ ไงทุกคนกระต่ายกระต่ายนะคะสอนนะคะ เดี๋ยวเขาสอนนะคะ คือมันจะเป็นกระต่ายคนเห็นไหมล่ะ มันจะไม่ขัดกับได้ตัวเราเนี่ยคือคนนั้นจะเป็นกระต่ายเลย นี่ไง สองคนนี้แหละ นี่ไงมันกับดักกระต่ายไปหามัน นั่นไงทุกคน มันเทคนิค คือแบบมันอาจจะนานกว่าที่เราคิดนิดนึง นั่นไงทุกคนนั่นไงนั่นไง โอ้
I will share everything with you, 'cause we are friends.
ขี้โกงทุกคนสามคนเลยอะใครเขาคนเขาทำได้อะ
The sky, the clouds, the grass, and the berries.
พลังงานหมดแล้วครับ
Don't beat yourself up.
พลัง นี่คือพลังยังไม่ได้เก่งมากงั้นเราต้องอัพพลังต่อไปนะต้องรอกว่ามันจะเก่ง
Pies are the best things ever.
แม่ทุกคนพวกนั้นเรียกเขาน้อยจริงแต่ถ้าเจอพลังนี้คือเขาต้องตายจริงๆแน่เลยมั่นใจว่าเขาต้องตายกันแบบตายแบบตายกันเป็นกองอ่ะ
Elves are so pretty, but
เนี่ยรอพลังที่สามมาก่อนเดี๋ยวเผื่อพวกนายจะรอคนที่รักษาไว้ไหน อืมอยู่นะคะว่ารู้นะว่าอยู่ในพุ่มไม้อะคุณบ้าอย่างเราจะออกเนี่ยไม่มี
everything with
ทางหรอก
because we are friends.
ไม่มีคนอยู่แล้ว
Sky, the
นี่เนี่ยพลังน้อยสามมาแล้วคือเราจะเก่งเราจะมีอำนาจเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะคือ อำนาจจะเยอะ คือตอนนี้เขายังไม่เห็นเห็นความเก่งของเรานะคะคือคือแบบ อืมใช้ได้อยู่ครับ
An enemy has been slain.
คือเลนบนเนี่ยคือแบบเกาะพังแล้วกบมันพังอะ
Power now.
แต่เราแบบต้องสร้างโอกาสแล้วอะ แก เตรียมใจไว้เถอะพวกแกแกที่ตายอยู่ในหมดทุกคนแน่ เตรียมใจเอาไว้เลย แก เราเริ่มไม่ทนแล้ว เราจะฆ่ามันให้มันยับไปเลย ดูสิจะทำยังไงจะจะหน้าจะทำหน้าตายยังไง แก ถ้ายังมีคนตายเข้าไป ที่ตายในวันนี้แหละ เริ่มไม่ค่อยอยากเล่นแล้วอะ <laughs> มันเกมมือไหนมันเล่นยากอะไม่เอาอ่ะ เอาเพื่อคนดูเพราะฉะนั้นต้องเล่นต่อไปนะคะต้องแบบไม่โกรธต้องสร้างความบันเทิงกับเพื่อนเขา นะผู้ชมเขาแบบ มันต้องไม่น่า ยังของคนนี้เขายังฟูเลือดได้อยู่เนี่ย
Why are you annoyed? Do you, do you hate Mama?
อยากเล่นกับเนี่ยอยากเล่นกับคนต่างชาติอะ คนต่างชาติเขาไม่เก่งอะ
To judge others.
เนี่ยเล่นกับคนต่างชาติ ไม่โดนอีกแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วเนี่ย อันนึงเปลี่ยนเกมแป๊บไปเปลี่ยนแล้วครับไม่ได้ละโอ้มันยากอะไรเนี่ย โอ้จะเปลี่ยนเป็นเล่นจะไปเล่น Roblox แล้วโอ้อะไรจะไปเล่น Roblox แทนแล้วเออเกมนี้เล่นยากยาก อ่ะคือเขามาเล่นเกมแล้ว เว้ยมีเสียงการตายแล้ว กลัวแน่เกมเนี้ย คือรู้นะคะว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรเป็นเกมแบบ ถ้าเข้าไปได้เล่นแล้วได้ปืนแล้วก็จะสอบทีเล่นเล่นแบบ ฉันฉันฉันอะไร โอ้โหเรายังไม่ชนะเลยอ่ะไม่ใช่มีนุ๊กทันกา อ่ะคือคนได้ปืนเนี่ยคือต้องยิงต้องสุ่มยิงคือเราก็ลุ้นว่านะว่าใคร ว่าใครจะยิงใครบ้างคือแบบ มันก็ อันดับหนึ่งชื่ออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งชนะเจ็ดสิบรอบอ่ะเยอะอยู่ถือว่าเยอะ นี่เขาชนะเลยนี่ไงนี่ไงเขาชนะเลยอ่ะตัวละตัวละ อืม อุ้ยคือ คือ อาจจะมีหลายๆคนไม่ค่อยรู้จักเกมนี้มาก คนชาติเขาจะมาเล่นกันเยอะไงคือแบบคน คนมัน เอฟ ซี Enemy ครับ <laughs> เฮ้น้อง เอฟ ซี Enemy ครับ ไม่ใช่เกมผีนะคะไม่ใช่เกมผีเลย มันไม่ใช่เกมผี อ่ะ อืมจะสูงอย่างเงี้ย เอฟ ซี เอฟ ซี นุ้ยเหรอไหนครับพี่นุ้ยอ่ะ ไหนอ่ะไหนน้องนุ้ยอ่ะ ไหนไม่มีพี่นุ้ยพี่นิวเขาไม่ได้มาเล่นหรอกไม่เขาไม่เล่นเกมรักๆไหน โอ้ อะไรอ่ะ อุ้ยตายเหรอตายเหรอ เอฟ ซี อยากฆ่าคนเนี้ยอยากฆ่าคนนี้แล้วอยากฆ่าละ ทุกคนจำไว้ เราจะเล่นยิงคนนี้ เราไม่ถึง โอ้ไม่ว่าแล้วเขาจะตายแล้วเพื่อนเขาไปในนรกแล้ว อุ่นข้างตัวแล้ว ข้างตัวเราตายแล้วอะ อุ้ย โอ้สวยแล้ว กลัวมากกลัวมากกลัวเขามากเขากลัวมาก อุ้ย ตายเลย เนี่ยเราไม่เคยชนะ น้องบอกว่าเขาเล่นอะไร เล่นอย่างมีความสุข โอ้ เนี่ยเห็นไหมทุกคนดูจากภาษาที่ยังอังกฤษแล้วอ่ะเออคนไทยเขาไม่มีหรอก ใครอะใครอะใครอะใครใครดูดิใครจะชนะ ลองมาดูกันว่าตอนนี้ใครจะชนะ เดี๋ยวเอาหน้าจอมาไกลดิ คนดูคงไม่เห็นว่าเราอยู่ไหนโอ้ยทำไมหน้าจออย่างนี้หน้าจอมันเมาเมามัว หัวใจ ผู้ชนะ ผู้ชนะคือคนนี้อ่ะรอดได้คนสุดท้าย มันทำไวๆเล่นเองถ้าเจอคนต่างชาติคนประเทศอื่นไม่ใช่คนประเทศไทยเพราะว่าคนไทยอะไรของเราเนี่ยเก่ง อ่ะเอาได้ยิงคนแรกเลย ยิง เฮชอตไปถวัดคนแรกเพื่อน นี่คือบทบาทของคนยิงคือแต่ว่าคนไม่ไอแฮกเกอร์เหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงเขาก็เลยยิงเราต้องยิงเขาอ่ะ งานยิงพวกคุยคนนี้แหละเอาอะ เฮดโป ตายแล้วตายชัวตายชัว เออ อ่าเขาไม่เลือกยิงเรา รู้นะเขาไม่เลือกยิงเรา ใครชื่อใครชื่อ เอฟ ซี นุ้ย เดี๋ยวต้องหาตัวนายให้เจอก่อนเดี๋ยวเขาได้ โอ้น่ากลัวน่ากลัว โอ้ยลุ้นลุ้นน่ะ ลุ้นกลัวโดนยิงมากคือกระโดดไม่ได้ด้วยนะ มันต้องโดนสุ่มเอาว่าใครเขาจะโดนยิงใครเขาจะไม่โดนยิง อุ้ย อ่ะตอนนี้เราได้อยู่ครับ อาจจะตายก็ได้นะก็ได้ เอออาจจะตายก็ได้นะกลัวคือเล่นเกมนี้ไทยเขาจะกลัวโดนฆ่าตลอดคือแบบ แม้จะเหลือแค่สองเหลือแค่สามคนยังกลัวคิดดู เขาอาจจะเมื่อไม่เออเขาอาจจะเออมือมาไม่ถึงก็ได้เขาจะคิดอะ นะคุณ เอฟ ซี นุ้ยไปแล้วนะครับ อุ้ยใครอะ อุ้ย ตาย คนนี้เขาน่าจะใช่นะคะยังเป็นผู้เล่นอยู่ คนนั้นน่าจะเป็นผู้เล่นอยู่นะคะอาจจะไม่ได้ขยับตัวเขาเลยแล้วไม่ คือมันก็ไม่ขยับตัวกันทุกคนอะ โอ้ยเรากลัว ไม่ยิงเราเหรอ เฮ้ยเขาไม่ยิงเราเหรอ อ้าวทำไมเขายิงเราอ่ะ เดี๋ยวโอ้โหหัวร้อนอ่ะเกมเนี้ยเกมนี้มันหัวร้อน แต่เราจะไม่ทำความหัวร้อนให้กับคนดูเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องน่ายิ้มเอาไว้ ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้ดูเขาเล่นนะคะต้องมุมมองมันแง่บวกมาก อุ้ย ชนะคือคนนี้ ฆาตกรคนนี้ชนะ เหมือนเหมือนเขาน่าจะเป็นแอดมินนะ ไม่นะนะสักรอบนึงเลย นิดนึงก็ไม่ เนี่ยเขาไปเรียน ใครชื่อ เอฟ ซี นุ้ยคนนี้แน่ๆคนนี้เรามั่นใจว่าคนนี้ เอฟ ซี นุ้ยอ่ะ อืมจำไว้ถ้าเราได้เป็นคนมีปืนเราต้องยิงคนนั้นเอาไว้ เล็งเป้าคนนั้นเลยครับ เนี่ยเราต้องเล็งเป้าคนนี้ ตัวเราจำไว้ ถ้าเราได้เป็นคนปืนยิงคนนี้ทิ้งเลย ไหนพี่นุ้ยก็ไม่มีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนพี่นุ้ยเขาไม่อยู่ด้วย เขาอาจจะมัว เราต้องเราต้องเล็งคนนี้ไว้เล็งคนนี้ไว้เลย
สำหรับเกมโดนใบ้ลายมือเนี่ยนะครับก็ต้องพูดจริงๆขอบคุณลูกทีมของไปมากนะครับที่แบบพยายามใบ้ใช้ท่าทางต่างๆนะครับแต่ไปเองเนี่ยที่แบบว่าเอ่อตอบไม่ได้นะครับก็เลยทำให้ทีมไปแพ้ไปแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเกมต่อไปไปจะสู้ใหม่เพื่อเอาชัยชนะให้กับทีมเราให้ได้ครับผม
โอ้ เข้าตายแล้ว ตายเลย อืมอะไรเนี่ย คือใครแบบ เขาแค่เล่นเกมหัวร้อนอย่าเล่นเกมนี้นะคะคือเล่นให้เป็นตัวอย่างก่อนว่ามันหัวร้อนจริงๆคือเนี่ยคือจะคือจะบอกว่าเกมนี้มันหัวร้อนมากคือแบบ มันก็หัวร้อนจริงๆนะเนี่ย คือใครไม่ชอบเกมหัวร้อนนี่อย่าเล่นเกมนี้เด็ดขาดเลย ค่ะอีซิตี้ เงา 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 เงาเงา เต้นตัวเองโอ้ไม่มีท่าเต้นโอ้โหเต้น คือใครเป็นคนหัวร้อนประจำแล้วคือเล่นได้นะคะเล่นได้ เราไม่ใช่คนหัวร้อนไงคือแบบต้องเราต้องคิดในแง่บวกอยู่ตลอด ดูหนังบ้างนี้เออมีศพคนตายอย่าง อย่างน่ารักอยู่ ทุกคนมีแอดมินอยู่ในนี่เลยเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่อ่ะ นั่นสัญลักษณ์แอดมินแน่เลยของแอดมินอ่ะ เขาอาจจะเป็นแอดมินก็ได้เขาอาจจะมาดูเกียร์ว่าใครจะโกง คือเราไม่เคยชนะด้วย
ไป ฝากความรู้
อืม